อยากเปลี่ยนหน้าอกจากคัพ A เป็นคัพ B ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Apex นะคะกูดี้ค่ะ ก็วันนี้มาปรึกษาคุณหมอเบนซ์เรื่องทำหน้าอกนะคะ เพราะมีปัญหาหน้าอกเล็กนะคะ ตอนนี้ A32 ค่ะ ก็เหตุผลที่อยากทำหน้าอกนะคะ เพราะอยากให้เข้ากับสรีระค่ะ ดูไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ อยากได้ไซส์ที่พอดีตัวค่ะ แล้วก็ทำให้แต่งตัวได้ง่ายขึ้นสวยขึ้นค่ะ กูดี้ได้ดูเป็นตัว Motiva Ergonomic 1 ไว้ค่ะ เพราะว่ามันจะเหมือนคล้อยตามรูปทรงธรรมชาติของสรีระค่ะ ก็รู้สึกว่าจะให้ความเป็นธรรมชาติได้ดีค่ะ ดูรีวิวมาค่ะ เห็นจาก YouTube ของพี่ปายสีตางค่ะ แล้วก็เป็น FC พี่ปายค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่ปายมั่นใจใน Apex แสดงว่ามันต้องดีค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะตื่นเต้นกว่านี้นะคะ แต่ว่าพอมาถึงที่ Apex แล้วไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ พี่ๆเป็นกันเองแล้วก็ professional มากๆเลยค่ะ แล้วก็สถานที่ก็สะอาดค่ะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทำหน้าอกเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเพื่อนๆรอติดตามกันได้เลยนะคะ กูดดี้มั่นใจเสริมหน้าอกกับคุณหมอเบนซ์ที่ Apex ค่ะ